เป็นคนรักนวลสงวนตัว ดูจากหน้าตาแล้ว คือชายแย่งกัน เป็นผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวมากตักแดดตักลมแล้วก็เนี่ยแหละเป็นฝ้า ตอนแรกจะเป็นเพดานมันหนัก
คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด คนในอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
นี่วันมาเดินทำอะไร
หนูไปตลาดมาปะ
เออซื้ออะไรมาลูก
ไม่ได้ซื้อไปหาผู้ชายค่ะ
ได้กี่คนลูกคนเนี้ย
สี่ค่ะป๊า แต่ว่าเมื่อ3 วันที่แล้วหนูก็เพิ่งเลิกไป
โอ้
อุ้ยป๊า
อะไร
ยาคุมหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ไปฉีดสิลูก
ฉีดไม่ได้ป๊าฉีดปุ๊บนี่นมใหญ่กินข้าวอร่อยหนูไม่ชอบ
ผมจะอ้วนใช่ไหมล่ะนั่นเห็นไหมนี่ก่อนลูก
แต่มันจะอ้วนไงป๊า กินเป็นเม็ดลูกศรไปอย่างงี้ป๊า
ไปตามลูกศรลูก
หนูกินแบบยูเทิร์นกลับมา กินเม็ดหนึ่งแล้วก็ผู้ชายวันหนึ่ง
เออนี่เห็นไหม
ก็
เม็ดหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
21เม็ดก็21คน
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบที่ชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบลูกหญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
ป๋า คืนนี้ป๋ามีเพื่อนนอนหรือเปล่าล่ะ
ผมป่านอนคนเดียวมาหลายคืนแล้ว
ป๋าแล้วเหงาไหม
เหงาบ้างอ่ะ
ให้หนูนอนเป็นเพื่อนไหมหนูไม่ใส่เสื้อผ้าก็ได้นะ แต่ฉันอยากให้เธอเห็นฉันตอนไม่ใส่เสื้อผ้า มันเป็นยังไงเหรอจ๊ะบอกไว้เลยฉันน่ะมีทั้งนูนมีทั้งเมา ฉันไม่อยากพูดแต่ตอนนี้เสื้อผ้ามันคลุมไว้ บอกง่ายๆคือตอนนี้คือภาพลวงตา ถ้าฉันไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอ่ะมันพูดได้คำเดียวว่า ฉันจะเต้นให้คุณดูนะคะเป็นท่าผู้หญิงที่บริสุทธิ์
อันนี้คือผู้หญิงบริสุทธิ์
ผู้หญิงเป็นท่าผู้หญิงที่บริสุทธิ์ต่อไปเป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะ
ถามจริง เคยมีผมไหมยัง
No no ฉันซิงอยู่ค่ะ ฉันซิงอยู่ค่ะ ซิงไม่เท่าไหร่ฉันโสดอยู่ค่ะ
ใครยุ่งคุณแต่งหน้าครับเนี่ย
ฉันแต่งเองเพิ่งหัด
โอ้เหรอครับ
จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็น มันก็เลยออกมาอย่างนี้แต่ว่าหน้าฉันโอเค
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรื่องราว ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอ้ไปถึงสวรรค์ แต่งงานโนราจีดีหน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน
หนูเป็นนางโชว์ที่นี่แหละค่ะเต้นทุกคืน
เอาเหรอ
หนูนี่เป็นตัวเรียกแขกของร้านเลยนะ
เป็นตัวดึงแขกเลย
ถูกต้องไม่ได้ดึงแขกเข้ามานะ
เออ
ดึงแขกออกจากร้าน
แต่น้องจะพา ไอ้ไปถึงสวรรค์ พาไอ้ขึ้นสวรรค์
ขอโทษนะคะ มีสโลแกนส่วนตัวค่ะอีพวกหน้าสวยไม่ค่อยได้แดก แต่อีพวกหน้าแปลกอย่างฉันได้แดกทุกคืนค่ะ